อ่าเอาสับเนาะค่ะ พี่อ่ะ นี่ปะนี่เด้อันหนึ่ง
เอาไปสอน
อืม เอาบ่เอาติ
บ่แม่น
บ่แม่นพะนะ พ่อเฮ็ดปวกแน่ใครเนาะ นี่เลยใส่โชว์ดิ พี่บักงามหนึ่ง นี่แม่อันนี้ก็อ่อนตัวนี้ นี่เดี๋ยวคุณ นี่นี่นี่
บ่แม่น
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
อุ้ยเห็ดอะไรนี่ เออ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  นี่เด้มื้อนี้ก็ได้คือกันตัว เต็มอยู่นี่อยู่ก่อนนี่ ไหนโชว์สิ โอ้
เกียร์
คุณเด้ปงปงตะนอตะแนอยู่นั่นเด้
เกียร์
ไปโลดเอาไปใส่อันนั้นอันนี้ก็ได้ตัว เออ เออ ไปเลือกเอา อืม จะเป็นหยังอยู่นั่น นี่คุณ นั่นเกิดแมนได้นั่นน่ะ อ่า ทุกคนเราเอาหน่อข่าไปต้มกินกับ แจ่วปลาแดก
เกียร์กัน
แก่ดอก
เอิ้นเกียร์
กินก็คือเก่านั่นล่ะ
เอาเอา
ใส่ตู้เย็นไว้ พ่อเห็ดปวกแน่กับไข่เด้เนาะ เออเออเออ สองหน่อเลยเนี่ย
ครับ น่ากลัวมั้ย
ไหนดูดิ อืมพอ พอกินแล้วทุกคน
ก็อะไรเนี่ย
เข้าไป
เดี๋ยว
แล้วแต่ดิ อีกแค่สองนาทีหน่อย ขาดหมดเลย
ครับ
ไปให้ออกไป เออ
เดี๋ยวได้ใช่
นี่นี่นี่
หมาก็ได้ โอ้เอา นะครับ เอาหยาก
ไปไป ชั่ว
พ่อบ่ทำเลย
แล้ว หรือว่าสิหาตื้มอีกกะแล่นแต่แล่นแต่แล่นแต่
อืม
ฮะ
อืม
นี่เด้คุณ พี่ มันมันจะเป็นหน่ออ่อนๆอย่างนี้ เออต้องสับมัน
บ่อ่อนตัวนี้
เอาออกมาโลดถามแล้วน่ะไปแต่เฮ็ดกิน อืม ไม่เป็นไรใส่ตู้เย็นไว้ เออเอาไปต้มใส่ นี่แหม่ปะ พี่ตะนอตะแน่อยู่นี่ สองอันพุ่นตัวนั้น นี่จังได นั่นอันหนึ่งอยู่ใกล้ๆ อืมได้เยอะแล้วนะทุกคน งามค่ะงามเนี่ย นี่บ่ หอมคือเห็ดปวกนี่ล่ะ
ไปพอ พอแล้วครับพอเกี่ยวพอไป
ฮะ
พอไป
อีก สามที อีก ten three นาที เออ นี่ไหม หาแนวอยู่แนวกินตอนเช้าๆตั่ว เราเป็นการเราตื่นแต่เช้า ผู้ใดตื่นเช้าก็ได้งานเวียกหลาย อืม ตัวน่ะ งามบ่พี่น้อง
โอ้ยหมากระดานเอากู
อีก one minute one minute นี่ค่ะ ต้มแล้วว่าแต่ต้มใส่ไก่ก็สิแซ่บอ่อนๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ไหมป๊าป๊านี่อันนึงนี่ซอสซอสแรกนี่ นี่ อยู่ตรงนี้นะ อืม
หน่อย
โอเค
มันพูด
อ่ะเราได้แล้วนะคะทุกคนเราจะกลับบ้านกัน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้า นี่แหละค่ะ อาหารเช้าเรา